เอาไปถึงเที่ยงคืน สมานลงแรงเป็นกำลัง ประกอบสร้างกล้ามเนื้อให้มั่นแก่ประชาคมผู้สร้างสรรค์สุราท้องถิ่น และกระตุ้นเส้นเลือดใหญ่ด้วยอะดรีนาลีนแห่งความรู้สู่ประชาชน พบกันที่งานสุราดีราชสีมาวันเสาร์นี้ 28 ตุลาคม
ถ้าพี่ตั้งใจแล้วไม่มากูด่าถึงบ้านแล้วต้องทำงานแต่ไม่มีเงินนะ
2566 ณลำตะคองวิลเลจหลังเดอะมอลล์โคราช
เช่นที่ปรึกษาเนี่ยถ้าไม่มีอย่างเงี้ย
บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าไม่มีอ่ะแต่ต้องทำงานนะ
คำไป
คุณรับเงื่อนไขนี้ได้เกียรติยศเกียรติภูมิเอาไปแต่ต้องทำงาน เท่านั้นเอง เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวสุราดีราชสีมาณจังหวัดนครราชสีมาหรือเมืองโคราชของพวกเราเองนะครับ โอ้โห วันนี้นะฮะอากาศเย็นสบายจังหวะกำลังดีผู้คนกำลังสนุกสนานนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่อีเวนต์กิจกรรมนะครับ สุราดีราชสีมานะครับณวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ณลำตะคองวิวนะครับผมเดอะมอลล์นะครับผมกระผม JB รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะฮะโอ้โห บอกเลยว่ามีผู้ประกอบการมากมายนะฮะมาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากพี่ๆน้องๆชาวโคราชนะฮะตอนนี้ก็มีพี่ๆจากจังหวัดอื่นเนี่ยมาร่วมกันมากมายนะครับ อยู่ในรายชื่อผมเนี่ยโอ้โห 22 ร้านค้านะครับ มาร่วมกันนะครับ วันนี้มีกิจกรรมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเสวนานะครับกับพี่ๆนะครับนัก brewer ทั้งหลายรวมถึงพี่ๆนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มาร่วมพูดคุยด้วยนะครับรวมถึงกิจกรรมแจกของรางวัลและสินค้าดีๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นของทางสุราดีเองเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงของพี่ๆน้องๆผู้ประกอบการด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะว่าวันนี้มีร้านอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับมีมาจากจังหวัดตราดโอ้โหเดินทางมาไกลมากครับกับรัมคราฟโซดาจากร้านตำนาน โอ้โหอยู่ไหนเอ่ยตำนานอยู่ไหนเอ่ยนะครับผมมีมาอีกนะครับจากกาฬสินธุ์นะครับคนร้านนี้เขา spoil ผมมาว่าเขาทำ white spirit ที่ทำจากผลไม้โอ้โหกลิ่นนะสุดยอดมากขอเสียงปรบมือต้อนรับร้านเพิ่ม ต่อมานะครับผมจากมหาสารคามนะครับร้านนี้ใครเคยไปกินบ้างครับขอเสียงตบมือกับสกาย โอ้โหวันนี้มากันเยอะมากครับไวน์อินทผลัมใครเคยชิมกันบ้างไวน์อินทผลัมนะครับร้านนี้นะครับผมมาจากจังหวัดสารคามเหมือนกันครับขอเสียงตบมือต้อนรับสยาม S1 Classic โอ้นะฮะวันนี้มากันเยอะกันนอกเหนือจากนั้นครับมีร้านที่ได้สูตรมาจากประเทศญี่ปุ่นจังหวัดโอกินาวะนะครับไม่ใช่โซจูแต่เป็นโชจูนะครับผมวันนี้โอ้มาให้ชิมกันฟรีๆไม่ต้องเดินทางไปถึงต่างประเทศนะกับร้านจากจังหวัดปราจีนบุรีสบายสบาย นะครับผมต่อมาครับ White Spirit อีกอันหนึ่งส่งตรงจากสุรินทร์ครับสุรินทร์ครับสปิริตอยู่ไหน โอ้โหเยอะมากครับเยอะมากเยอะมากแล้วก็อันนี้ครับพี่น้องโคราชของเรากันเองครับอันนี้สไตล์คลาสสิกเหล้าไหเหล้าอูครับอยู่ข้างหน้าเลยร้านลั่นทุ่ง โอเคครับวันนี้นะครับมีร้านเบียร์มาด้วยวันนี้เมื่อกี้ผมแอบไปคุยมาร้านนี้ร้านประจำเพื่อนผมนะครับขอเสียงมือตบมือต้อนรับไฮเบียร์ นะครับผมแล้วก็มีร้านเบียร์อีกอันนึงครับไม่ยอมน้อยหน้าส่งตรงมาจากสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งขอเสียงตบมือครับฮอปโซนโอ้โห ร้านนี้ครับมาไกลนะฮะมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คราวนี้มาเป็นสายจินบ้างครับเล่าเรื่องกลิ่นและรสอยู่ไหนครับ ทางนู้นทางนู้นทางนู้น <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ครับมีร้านเบียร์มาอีกครับ2ร้านนะครับอันนี้ต่อกันเลยครับร้านแรกได้แก่บางเบียร์ แล้วก็อันนี้ครับนอกเหนือจากว่าเป็นตัวร้านเนี่ยมีอีเวนต์ด้วยนะครับผมก็คือ Brewista X สวัสดีครับครับผม นะครับวันนี้มีอีกร้านหนึ่งมาจากโคราชนะฮะวันนี้ได้ข่าวว่ามีสินค้ามาเปิดตัวด้วยครับขอเสียงตบมือต้อนรับโคราชร็อกเกอร์ นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าสายเบียร์มาแล้วนะครับสายไวน์ซะหน่อยเป็นงานวันนี้ครับส่งตรงมาเลยครับขอเสียงตบมือต้อนรับแกรนด์มอนเต้ วันนี้มาเสวนาด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโคราชยังไม่หมดครับยังไม่หมดนะทางนู้นนะซ้ายมือผมนะครับวันนี้เตรียมเบียร์สดมากดกันเลยนะครับผมโคราชบรูเวอร์ นะครับผมแล้วก็ข้างๆครับอันนี้เมื่อกี้ไม่ยังเพลินไม่เจอเขาไม่รู้มาจากจังหวัดอะไรแต่น่าจะโคราชครับอีกสายนึงครับขอเสียงตบมือต้อนรับสาโท ในเมืองมาแล้วไปดูต่างอำเภอกันหน่อยไหมข้างๆกันครับอากาศดีต้องแวะพักที่วังน้ำเขียวครับวังน้ำเขียวไวเนอรี่ นะครับผมอีกร้านนะครับร้านนี้มีเรียกว่ารวมเหล้าเจ๋งๆรวมสปิริตรวมเครื่องดื่มดีๆนะครับผมในจังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็รวมเหล้าในไทยทุกที่นะครับหาซื้อได้ที่นี่เลยหิวเหล้า ออกเสียงถูก <laughs> นะครับผมสุรินทร์ครับสุรินทร์นะถ้าเกิดว่าวันนี้เราอยากเป็นสาย non แอลกอฮอล์เรามีคราฟต์โซดาเจ๋งๆมาให้ชิมกันนะครับพนอครับโซดาครับผม ต่อด้วยร้านสุราแช่จากจังหวัดนนทบุรีครับร้านเท แล้วก็สุดท้ายนะครับผมปกติจะเป็นร้านกาแฟแต่วันนี้มีสินค้าใหม่มาโชว์ด้วยใช่ไหมครับผมเป็นโซดาเนาะใช่ไหมครับอันนี้ร้านประจำผมเองครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ Dripping Hill โอ้โหวันนี้ฮะมีมากันมากมายทุกร้านกันวันนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีจังหวะลงไปคุยกับเขากันให้เขามาขายของกันสักหน่อยก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับผม อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับเด็กสักพักหนึ่งเราเข้าสู่พิธีการเปิดงานนะครับ แต่ว่าก่อนจะเริ่มกันนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมการต่างๆ แล้วก็มีสินค้ามากมายสำหรับใครที่เพิ่งมาถึงนะครับผมถ้าเข้าทางเข้าตอนนี้ นะครับ ขออนุญาต announcement ก่อนนะครับ ว่าสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยเรามี wristband นะครับ wristband จำหน่ายสำหรับเข้างานนะครับ เป็น wristband สองสีนะครับ สีส้มนะครับก็คือ wristband ของผู้ที่มีอายุมากกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็สีเหลืองสำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่านะครับ ขอความร่วมมือนะครับจำหน่ายนะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผู้ที่ใส่ wristband สีส้มเท่านั้นนะครับ อันนี้ wristband นี้ limited นะครับ บอกไว้ก่อนสะสมไว้ดีๆ หมดแล้วหมดเลยนะครับ หลังจากนี้นะได้ข่าวว่าผลิตมาจำนวนจำกัดด้วย ถ้าเกิดหมดแล้วปั๊มมือเอานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรีบมากันนะครับรีบมากันตอนนี้